สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone และก็ Bilibili Vbaseone Official วันนี้ผมจะมาเกี่ยวกับจัดอันดับ Kamen Rider Den-O พระเอกมาแล้ว ถ้าเป็นตายของฉัน Part 2 อ้าว จะเป็นยังไงกันต่อไปก็ไปชมกันได้ เราจะมี ranking ได้แก่ Triple S เอ้ย ไม่ใช่ S นะครับผม A B C และ D นะครับสำหรับคนที่ชอบร่างนี้นะครับ พี่แกก็เอากันไปครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับไรเดอร์เดนโอแบบโคตรฮานะครับ ซึ่งบอกฮาแต่ว่าความนิยมของพี่แกก็โอ้โหเรียกว่าเฟียกันไปเลย คาเมนไรเดอร์เดนโอแพลตฟอร์มนะครับผมซึ่งร่างนี้เป็นร่างเริ่มต้นครับ พี่แกก็เป็นร่างแค่นี้ครับ แต่ว่าพอต่อสู้ก็วุ่นวายกันไปหน่อยครับ เอาไปแค่ D ไปก่อนนะครับผมคาเมนไรเดอร์เดนโอซอสฟอร์มบอกกันนะว่าตัวนี้โคตรฮาอย่างไอ้เจ้าตัวของโมโมทารอสนะครับ พี่แกก็มาสู้นะครับ แต่ว่าเขาไม่สร้างความฮาแต่อันนี้ค่อนข้างจะนิดหน่อยนะครับผม เอาไปแค่ B นะครับผม ซึ่งเรียกว่า B ก็ใช้คาเมนไรเดอร์เดนโอในร่างของรถฟอร์มนะครับ ซึ่งร่างนี้พี่แกก็มาต่อสู้ครับ แต่ว่าพอเอามารวมกันทีไรนะครับ พี่แกนี่ก็ใช้ไล่ทุกที แต่ต้องดูความเท่ของเจ้าตัวรถฟอร์มมาสู้เอาไปแค่ C ไปก่อนนะครับผมคาเมนไรเดอร์เดนโอแอคฟอร์มครับ ซึ่งเป็นร่างที่เขาต้องต่อสู้มีพละกำลังมากที่สุดนะครับ พี่แกก็มาสู้กับเอมาจิ้งแต่ละตัวแต่ละตัวครับ บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ก็เอาไปแค่ C ไปก่อนนะครับผมคาเมนไรเดอร์เดนโอกันฟอร์มบอกก่อนนะว่าพี่แกเนี่ยมาสู้ใช้ปืนยิงได้ครับ แต่ว่าเรื่องการต่อสู้พี่แกก็มาสู้นะครับ ก็ครับการมือซ้ายครับพี่แกชี้นี่ก็เอานี่ก็เอาไปแค่ C ไปก่อนเลย โอ้โห เรียกว่า C ครับคาเมนไรเดอร์เดนโอวิงฟอร์มครับ ซึ่งพี่แกเป็นไรเดอร์ที่แบบว่าความเท่คือซิกในการแปลงร่างเข้าร่างสิ่งพี่แกก็วุ่นวายไปนู่นไปนี่เอาไป B กันก่อนนะครับผมคาเมนไรเดอร์เดนโอในร่างของอะไรก็ไม่รู้ไคลแม็กฟอร์มนะครับผมซึ่งเอาเอเมอร์จิงทั้ง 4 ตัวมารวมร่างกัน แล้วก็เอาซะหากันนะครับ เอาไป S นะครับผม S นะครับผมคาเมนไรเดอร์เดนโอในร่างไรเดอร์ฟอร์มนะครับ โดยเฉพาะเรียวทาโร่โอ้โหร่างนี้โคตรเท่แต่ว่าไอ้นี่คือความเท่คนแปลงร่างคือเรียวทาโร่แต่ว่าพี่แกสู้กันมานะครับ แกก็เก่งนะ เอาเดนคาเมนซอสมาสู้ อันนี้ก็โดนใจครับ แต่พี่แกก็เอาไปแค่ C ไปก่อนนะครับ คาเมนไรเดอร์เดนโอในร่างของอะไรก็ไม่รู้ครับ ร่างนี้มีชื่อว่า ไคลแม็กซ์ฟอร์มเวอร์ชัน2นะฮะ ซึ่งอันนี้มันก็เอาไอ้ให้ฮากันไปก็เอาไปแค่ A กันก่อนนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ตัวเท่สุดนะครับคือคาเมนไรเดอร์ซีโร่น้อยครับ บอกไว้ก่อนว่าพี่แกก็เป็นไรเดอร์พระรองนะครับผม ซึ่งพระรองไรเดอร์ก็ความเท่ครับ ก็เรียกว่าคนเดียวก็สู้ได้ฮะ เอาไปแค่ A กันก่อนนะครับผม Kamen Rider Zero North อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับน่าจะเป็นเดเน็กนะครับก็เป็นร่างเดเน็กเข้าร่างสิงมาเมื่อกี้นะครับมาสู้แล้วใช้ปืนก็เอาไป C กันก่อนนะครับผม Kamen Rider Zero North Zero Form นะครับซึ่งตัวนี้พี่แกเนี่ยโอ้ดีไซน์ก็เปลี่ยนสีเป็นสีเลือดหมูนะครับพี่แกก็เป็นไรเดอร์ที่เข้ามาสู้นะครับบอกว่ามันเก่งสุดนะครับตัวนี้พลังไรเดอร์ก็โอเคจับท่ากันไปครับเอาไป S กันนะครับผม Kamen Rider กาโอนะครับในร่างกาโอฟอร์มครับซึ่งตัวนี้เป็นร่างตัวร้ายในภาค The Movie ในช่วงวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งร่างตัวนี้พี่แกก็ปล่อยมาครับสู้กันไปโอ้โหนี่ก็จะวุ่นวายกันไปฮะตัวนี้ก็เอาไป A นะครับผม อันนี้ตัวนี้เป็นเดนโอร่างเวอร์ชันตัวกระเต่านะครับพี่แกก็สู้หนักนะครับเอาไป C เป็นก่อนนะครับผม Kamen Rider อะไรเนี่ยดาร์กเดนโอป่ะอันนี้ก็จำไม่ได้ครับซึ่งเป็นเดนโอร่างสุดโหดนะครับแต่ว่านี่คือความฮานะฮะเท่ากันนะครับผม ต่อไปครับก็คือตัวนี้ไม่ทราบชื่อนะครับพี่แกมีความหลอนบางอย่างนะครับก็เอาไป D ทั้ง2ตัวนะครับ ตัวนี้อะไรเนี่ย Kamen Rider ไอ้นิวเดนโอในร่างของ สไตล์ฟอร์มนะครับซึ่งพี่แกก็ เรียกว่าเป็นปรากฏตัวในปี 2022 ครับ พี่แกก็มาสู้กับเอมาจิงที่ชั่วร้ายมากอะไรประมาณนี้แต่ความเท่ก็ปกตินะครับซึ่งพี่แกก็เอาไปแค่ A นะครับผม Kamen Rider ไอ้นิวเดนโอในร่างของเดเน็กนะครับซึ่งมันเอาร่างสิงตัวเองความเท่ดีไซน์ของต้องมาก่อนนะครับซึ่งพี่แกก็โอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาครับก็โคตรเท่ครับ เอาไปแค่ B ครับผมตัวนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันในภาค Decade นะครับ เอาไป 2 ตัวครับ Kamen Rider เดกะเดนโอครับซึ่งตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับก็ D ไปก่อนครับส่วนตัวนี้เป็นเดนโอเวอร์ชันอะไรไม่รู้นะฮะเวอร์ชันผู้หญิงครับอันนี้ก็เข้าร่างสิงครับเอาไป B ครับสรุปก็คือความคิดเห็นส่วนตัวครับก็คือไรเดอร์มี rank S นะครับ A B C แล้วก็ D ครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube Vbaseone แล้วก็ Peri Peri Vbaseone ให้กำลังใจต่อไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีอีกนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ